สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูเพนเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาอ่านเขียนเพียรจำชั่วโมงที่ 4 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่อ่านนะคะ หลักในการตอบคำถามจากเนื้อเรื่องที่อ่านนะคะ เด็กๆ เมื่อเราอ่านแล้วนะคะ เราก็ต้องรู้นะคะว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ แล้วก็อย่างไรนะคะ เมื่อเรารู้แล้วนะคะ เราก็จะสามารถนะคะนำนะคะไปตอบคำถามได้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูนะคะมีตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ ตัวอย่างนี้จะเป็นแบบฝึกอ่านและตอบคำถามนะคะ จากเนื้อเรื่องนะคะ โดยคุณครูนะคะจะอ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะ รอบที่2นี้ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สุนัขกับแมวเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง สุนัขจะไปกินไก่ในเล้า สุนัขขอให้แมวไปเป็นเพื่อน เพื่อให้เฝ้าดูตาที่นั่งเฝ้าไก่อยู่ที่ศาลา สุนัขเข้าไปในเล้าจะกินไก่ ไก่ร้องวิ่งไปมา ตาเข้ามาดูไก่ในเล้า ตาเจอสุนัขไล่ไก่ ตาก็เอาไม้ไล่ตีสุนัข ตามาเจอแมว ตาก็เอาไม้ไล่ตีแมว แมวมีเพื่อนไม่ดีจึงถูกตาตี หลังจากที่ครูเพนนะคะ อ่านให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบแล้วนะคะ รอบต่อไปนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ สุนัขกับแมวเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่ง สุนัขจะไปกินไก่ในเล้า สุนัขขอให้แมวไปเป็นเพื่อน เพื่อให้เฝ้าดูตา ที่นั่งเฝ้าไก่อยู่ที่ศาลา สุนัขเข้าไปในเล้าจะกินไก่ ไก่ร้องวิ่งไปมา ตาเข้ามาดูไก่ในเล้า ตาเจอสุนัข ไล่ไก่ ตาก็เอาไม้ไล่ตีสุนัข ตามาเจอแมว ตาก็เอาไม้ไล่ตีแมว แมวมีเพื่อนไม่ดีจึงถูกตาตี เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่อได้อ่านเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะ เด็กๆคงได้รู้แล้วเนาะว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรแล้วก็เมื่อไหร่ใช่ไหมคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้อ่านแล้วนะคะ เรานะคะจะไปตอบคำถามจากเนื้อเรื่องกันนะคะเด็กๆนะคะ พร้อมแล้วเราไปดูคำถามกันเลยค่ะค่ะ หลังจากที่เราได้นะคะอ่านเนื้อเรื่องไปแล้วนะคะ เราก็มาตอบคำถามจากเนื้อเรื่องกันค่ะ ข้อ1นะคะ ที่อยู่ของไก่เรียกว่าอะไร เด็กๆรู้ไหมคะ ที่อยู่ของไก่เรียกว่าอะไรคะ เด็กๆ ตอบได้ไหมคะ เล้าไก่ ถูกต้องค่ะ ที่อยู่ของไก่เรียกว่าเล้าไก่นะคะ มาดูข้อ2กันค่ะ สุนัขขอให้แมวช่วยทำสิ่งใด เด็กๆจำได้ไหมคะในเนื้อเรื่อง ใครจำได้ตอบหน่อยค่ะ ช่วยเฝ้าดูตา ถูกต้องค่ะ ข้อ3ค่ะ ตานั่งเฝ้าไก่อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ที่ไหน ตอบค่ะ อยู่ที่ศาลา ถูกต้องค่ะ ข้อ4นะคะ เพราะเหตุใดตาจึงเข้ามาดูไก่ในเล้า เพราะอะไรคะ เพราะว่าได้ยินเสียงไก่ร้องนะคะ ตาเลยเข้ามาดูนะคะ ข้อ5ค่ะ สาเหตุใดที่ทำให้แมวถูกตี เด็กๆคิดว่าเป็นเพราะอะไรคะ ทำไมแมวถึงถูกตาตี ตอบค่ะ เพราะอะไรนะคะ เพราะแมวมีเพื่อนไม่ดี เห็นไหมคะเด็กๆ การที่มีเพื่อนไม่ดี เพื่อนชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะโดนลงโทษเช่นกันนะคะ เมื่อเด็กๆรู้ว่าเพื่อนเนี่ยชวนเราไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เราไม่ไปทำกับเพื่อนนะคะ เราจะโดนทำโทษนะคะเด็กๆ เมื่อเราได้ตอบคำถามจากเนื้อเรื่องแล้วนะคะ เราไปดูคำศัพท์จากเนื้อเรื่องกันค่ะ คุณครูมีคำศัพท์ให้เด็กๆดูนะคะ คำศัพท์จากเรื่องที่เราอ่านไปนะคะคำแรกค่ะเด็กๆเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สุนัข แมว เพื่อน วันหนึ่ง เล้า ศาลา ร้อง เฝ้า ไก่ เจอ วิ่ง กิน ไล่ หลังจากที่ได้ฝึกอ่านกับคุณครูไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ไปฝึกอ่านนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังด้วยนะคะ เด็กๆฝึกอ่านเยอะๆนะคะ เด็กๆจะได้อ่านได้คล่องนะคะ เด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์แล้วนะคะ วันนี้นะคะ ครูนะคะมีภาระงานนะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันค่ะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ จะเป็นการอ่านเรื่องแล้วตอบคำถามนะคะ โดยที่ครูเพนจะอ่านให้ฟังนะคะหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ ค่ะ นาตาชาเป็นเด็กฉลาด ใครๆต่างก็ชมว่าเป็นเด็กดี มีความสามารถดี มีมารยาทเรียบร้อย พ่อของนาตาชาอนุญาตให้ดูโทรทัศน์ในตอนเย็น พอมืดค่ำแล้ว นาตาชาจะนั่งทำการบ้าน แล้วก็อ่านหนังสือ พ่อของนาตาชาชื่อชิด เป็นหมอ มีหน้าที่รักษาผู้ที่เจ็บป่วย โตขึ้นนาตาชาอยากเป็นหมอเหมือนพ่อ ส่วนแม่ของนาตาชาชื่อนิรา เป็นครูสอนชั้นอนุบาล เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังคุณครูเพนอ่านให้ฟังหนึ่งรอบแล้ว ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆต้องไปฝึกอ่านนะคะ เนื้อเรื่องให้เข้าใจนะคะ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เมื่อไหร่เนาะ เมื่อเรารู้แล้ว เราก็จะนำไปตอบคำถามได้นะคะเด็กๆ ต่อไปจะเป็นภาระงานของวันนี้นะคะค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ จากเรื่องที่อ่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็เขียนโจทย์นะคะ เขียนโจทย์จงตอบคำถามจากเรื่องที่อ่านนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนข้อ 1 ค่ะ ข้อ 1 เขียนโจทย์เสร็จนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบลงไปนะคะ เด็กๆ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดู 1 ข้อนะคะ ข้อ 1 ช่วงเย็นนาตาชาทำอะไร เมื่อเราได้อ่านเนื้อเรื่องแล้วเนาะ เราก็รู้แล้วนะคะว่าช่วงเย็นนะคะ คุณพ่อของนาตาชาอนุญาตให้ดูโทรทัศน์ เราก็เอาคำตอบมาเติมในข้อ 1 ได้นะคะ เด็กๆ ส่วนข้อ 2 ถึงข้อ 5 นะคะ เด็กๆ เด็กๆนะคะ ฝึกทำเองนะคะ เด็กๆ ถ้าเราไม่เข้าใจนะคะ เราก็กลับไปอ่านเนื้อเรื่องอีกนะคะ รอบนึง แล้วเราก็นำคำตอบมาเติมนะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ภาระงานก็มีเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันกับครูเพนใหม่นะคะ ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ